สวัสดีครับสวนสมสิน วันนี้จะมาปลูกต้นเมล่อนกันนะครับ อันนี้คือเมล่อนอายุ 10 วันนะครับ ปกติก็ผมก็จะใช้ประมาณ 11 หรือ 12 วัน แต่เนื่องจากพรุ่งนี้ต้องไป ต่างจังหวัดนะครับก็เลยรีบชิงปลูกก่อนก็ถือว่าปลูกได้นะครับ ขั้นตอนการปลูกก็ง่ายๆนะครับ เนี่ยถ้าเมื่อเราเตรียม ที่ปลูกแล้วนะครับ แล้วก็ทำหลุมตรงนี้นะครับเนี่ย แล้วก็ก่อนจะปลูกแล้วก็ จะลองก้นหลุมด้วย ยาตัวนี้นะครับสตาร์เกิลจี เพื่อป้องกันพวกแมลงนะครับเขาบอกให้ ใส่ประมาณ2 กรัม นี่นะครับก็ใส่ไปเลยนะครับก็กะๆเอานะครับ เมื่อใส่สตาร์เกิลจีไปก็ ใช้พีทมอสกบๆหน่อยนะครับนี่ครับ จากนั้นก็มาที่ต้นกล้าของเรานะครับเลือกต้นกล้าที่เขาสมบูรณ์นะครับ เอาต้นที่คิดว่าโตๆสมบูรณ์ที่สุดก่อน นะครับบีบตูดบีบข้างล่างนี้นะครับ เทคนิคอย่างหนึ่งก่อนที่จะย้ายกล้าลงปลูกก็คือ เราต้องให้พีทมอสนะครับตรงดินปลูกเนี่ยเขาหมาดๆหน่อยนะครับ ถ้าเขาเปียกในเวลาเราดึงขึ้นนะเขาจะหลุดนะครับ นี่นะครับดูนะครับ นี่ รากเขาพร้อมที่จะขยายแล้วครับ แล้วก็ลงปลูก นะครับ แล้วก็ใช้ขุยมะพร้าวกลบๆซะหน่อย ครับ แค่นี้เองครับแล้วก็ ขยับ หัวน้ำนะครับ แล้วก็ขยับน้ำให้อยู่ใกล้ๆเขานะครับแค่นี้เองครับ เดี๋ยวจะลองทำไปทุกต้นเลยนะครับ ครับลองปลูกให้ดูอีกต้นหนึ่งนะครับอันนี้เราใส่สตาร์เกิลจีไปแล้วนะครับ แล้วก็กลบด้วยพีทมอส พีทมอสตัวนี้คือเขาจะมีสารอาหารอยู่ในตัวเขานะครับ ทำให้เวลาต้นกล้าเขาลงเนี่ย รากเขาจะได้เดินไว เพราะมันร่วนซุยเห็นไหมครับ ร่วนซุย รากเขาเดินไวแล้วก็ตรงนี้จะมีสารอาหารนะครับ ก็ระยะแรกก็ช่วยๆเขาไปก่อน ก็ทำหลุมนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ ต้นกล้าพร้อมแล้ว พยายามให้ต้นกล้าเขาอยู่สูงๆนะครับเพื่อ ป้องกัน ไอ้น้ำมันขังข้างๆเขาจะได้ไม่เป็นโรคไอ้ โคนเน่านะครับนะฮะทำเป็นคล้ายๆหลังเต่าอย่างนี้นะครับ แล้วก็น้ำไว้ใกล้ๆนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่เราปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็คือต้นกล้าที่เหลือนะครับทำไมผมถึงบอกว่า ให้เลือกต้นกล้าที่ดีเอาไว้ปลูกก่อนเพราะว่า ต้นกล้าที่ดีเนี่ยเปอร์เซ็นต์การเจริญเติบโตเขาจะดีกว่า ส่วนต้นกล้าที่เหลือนี่อย่าเพิ่งเอาไปทิ้งนะครับเพราะว่า เราต้องเผื่อว่าไอ้ต้นที่เราปลูกไปเนี่ยเผื่อมันไม่โตหรือมันไม่สมบูรณ์นะครับ เราก็จะได้ใช้ ไอ้ต้นกล้าที่เหลือเอามาปลูก แทนนะครับ เมื่อปลูกเสร็จเดี๋ยวเราก็จะให้น้ำเปล่าเลยนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ทั้งวันเราก็จะให้น้ำเปล่า พอตกอีกวันหนึ่งเราก็จะเริ่มเดินปุ๋ยเบาๆนะครับ ประมาณ EC ที่ 0.3 นะครับ อันนี้ก็คือถังน้ำเปล่านะครับเดี๋ยวเราจะให้น้ำเปล่าไปก่อนนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ให้น้ำเปล่าอีก1วัน หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มให้ปุ๋ยนะครับ เดี๋ยวจะให้น้ำเปล่าไปก่อนนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเพิ่งปลูกไป อันนี้คือตู้ คอนโทรลน้ำนะครับ เดี๋ยวจ่ายเลยนะครับ นี่ครับตัวนี้นะครับไฟถ้าไฟออกก็จะทำงานนะครับ นะครับเริ่มทำงานแล้วครับ ครับ หลังจากที่ย้ายกล้าลง7วันแล้วนะครับมาดูต้นกล้านะครับ นี่ครับ เริ่มเจริญเติบโต ก็ออกดีทุกต้นนะครับต้นแข็งแรงนะครับ แล้วก็มาดูตรงถาดเพาะไอ้ต้นกล้าเมล่อนนะครับ อันนี้ไม่ได้รดน้ำเมื่อวานแค่วันเดียวนะครับ แห้งเหี่ยวไปละก็จะไม่ใช้แล้วนะครับเพราะว่า ไอ้ต้น ที่อยู่ในกระถางเนี่ย สมบูรณ์ทุกต้นนะครับไม่ต้องไปเปลี่ยน ในถาดเพาะนี่ก็เดี๋ยวก็จะเอาทิ้งเลยนะครับ โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ